อันยองค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะช่องเรานะคะจะมาทำ reaction ซีรีส์กันอีกแล้วนะคะ กับซีรีส์เรื่อง En of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะตอน
กลรักรุ่นพี่ค่ะ
ค่ะ EP 3 แล้วนะคะ <laughs> ก็ที่จริงอ่ะซีรีส์เรื่องนี้ออนทุกวันเสาร์ใช่ไหม แต่ว่า เมื่อวานอ่ะ <laughs> คือบ้านเรานะคะฝนตกแล้วก็ไฟดับ <laughs> ก็เลยแบบไม่สามารถถ่าย รีแอค ได้นะคะ ก็เลยมาถ่ายวันนี้กัน ก็อยากดูมากแล้วนะคะ เพราะว่า EP นี้นี่ถ้าจะหน่วงมาก <laughs> ใช่ไหม
ใช่น่าจะดราม่ามาเต็มอ่ะอืม
เตรียมใจมากตอนนี้
อืม
<laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่า สั่นมากเลย จะเศร้าไหมเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับมาได้ไงเนี่ย
พี่มีบอกนะครับ อ๋อ มันไปทางห้องน้ำอ่ะ ไปหามันดิ ครับ เอ้ย เดี๋ยวกูไปด้วยดิ เฮ้ยเรื่องของเขาไม่เจมส์ เรื่องใครกูจะไปเว้ย ไอ้คิวี
วี
มาร์ค มาร์ค ไปไหน มึงเป็นเชี่ยอะไรมาห้ามกูเนี่ย กูจะไปหามัน มึงยังกล้าไปอีกเหรอ ที่มึงจูบเมียเก่ามึงอยู่เนี่ยนะ
วีใจเย็น
พลอยไปก่อนนะ มาร์ค เดี๋ยวจะไปไหน มึงมายุ่งเรื่องของคนอื่นเขาทำไมวะ ฮะ ฮะ สำหรับกูอะ มาร์คไม่ใช่คนอื่นเว้ย
มึงทำอะไรกันเนี่ย
พี่อยากรู้ พี่ก็ถามเพื่อนพี่กับเมียเก่า ไม่เด็พี่ถามเพื่อนพี่กับเมียเพื่อนพี่อยู่ดิ
มึงทำอะไรกัน
คือกู ก็พวกมันน่ะจูบกันแล้วมาร์กอะเข้ามาเจอ
มึงจูบกันเหรอ
อืมเชี่ย
ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยยี่หว่า มึงเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือมึงจะกลับมาเอากันอีก
โอ้ เออ
มึงเลิกกันไปนานแล้วพลอยมันกำลังจะดีขึ้นแล้วพลอย มึงกลับเข้ามาทำไมอีกแต่พลอยกับวีเราเลิกกันแล้วเลิกกันแล้วจูบกันทำไม
เลิกกันแล้วจุบ
มึงจูบต่อหน้าเมียมันเลยนะ เมีย น้องม้าก็เหรอ
แล้วพี่วีก็ไปจูบเขาเลยนะ
อืม
ปล่อยวีกันนะพลอยวีจะไปหามา
ไม่อธิบายอะไรสักอย่างดี
เดี๋ยว ตอนมึงจะไปอ่ะคิดด้วยว่าจะไปพูดอะไร ทำยังไงต่อ เพราะเพื่อนกูไม่ใช่ของเล่นว่ะ
กูอะไม่ได้อยากให้มึงไปเลยนะ น้องกูอะมันดีเกินกว่าจะคู่ควรกับมึง
กู ไม่เคยคิดเลยว่ะว่ามันจะหันหลังให้กูอะ แต่วันเนี้ยมันทำแล้ว
พลอยขอโทษนะวี
ไม่เป็นไรพลอยวีผิดเอง
ทำไมโกรธวะ
อืม
น้องเขาอาจจะไม่อยู่ในนั้นก็ได้ ไม่อยู่ห้องแล้วมันจะอยู่ไหนวะนี่ห้องมัน มึงกลับก่อนวี
ตอนทำไม่คิด
กูว่ามึงควรกลับไปตั้งหลักก่อนว่ะ กูไม่ไหวแล้วเหนือ ใจกูจะขาดแล้วกูอยากอธิบายมันใจจะขาด มึงกลับไปก่อนเลยก็ได้นะเว้ย แล้วมึงอ่ะ กูจะรอมันอยู่ตรงนี้ เหมือนที่มันเคยรอกูอะ มึงนี่มันจริงๆเลย
มาก
มาแล้ว
มาร์ค
ขอกูเข้าห้องเถอะ
มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูก่อนนะ
ห้องพี่พลอยอยู่ตรงนู้นครับ
กูมาหามึงมาร์ค กูมารอมึง เก่ากูปะ ไม่ กลับกูก่อน ถ้าน้องเขาอยากคุยอ่ะ เดี๋ยวเขามาคุยกับมึงเอง แล้วเมื่อไหร่มึงจะอยากคุยกับกูวะ ก็จากที่กูดูเนี่ย เหมือนน้องเขาอยากคุยกับมึงเหรอ มึงโอเคไหมเนี่ย ไม่ ไม่โอเค เออ กูเลิกรักพลอยแล้ว แล้วตอนเนี้ยกูชอบมาร์ค แต่ถ้ากูรู้สึกมากกว่านี้ กูจะรักมาร์คโอเคยัง
อยู่กับผมอ่ะ อย่าคิดถึงเขานะ
ใครอ่ะ กูถามมึงเป็นใคร คิดถึงมันวันเหนือ
หนึ่งเดือน
โห
ตัดมาอย่างนี้เลยวะ
กลับมาได้ไหม ให้อภัยกันอีกสักครั้งหนึ่ง อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจเลยนะ ขอโอกาสพูดหนึ่งคำที่มันตรงใจเรา หวังว่าเธอจะยังใจเดิม
มึงมันโง่
สู้ๆนะเพื่อน แม่งแย่กว่าครั้งเดิมอีกว่ะ มาหากู
กูโทรหามันไม่ติดว่ะ กูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แล้วทำไมมึงไม่ถามไอ้เจมส์วะ มึงไม่บอกกูอะ พรุ่งนี้ก็เปิดเรียนละ มึงก็ลองไปเจอมันดิ เออ กูคิดแบบนั้น แล้วมึงจะทำหน้าอย่างนั้นทำไมวะ ไปกินข้าว กูคิดถึงมันวันเหนือ คิดถึงมาร์ค
แฟนเก่าก็สำคัญนะครับ คิดถึงที่สุดเลยเว้ยเด็กอีก2ตัวด้วย
เจอพี่แพ็คแล้วก็ไม่ติดต่อกู ไอ้เพื่อนเวร
ไอ้มาร์คเหี้ย กูอุตส่าห์เป็นห่วง
ด่ามาร์คทำไม
หน้าละลื่นมาก คนทางนี้เหมือนจะตาย มันไม่ได้บอกพี่เหรอ
รู้ทุกเรื่องและพร้อมปลอบมาร์คเสมอ ตั้งใจโพสต์สาธารณะด้วย
นี่พวกมึงกลับมาคบกันเหรอ
ฮะ
เดี๋ยว
ตัวละครใหม่เหรอ
ตามไม่ทันแล้วครับ กลับคบกันคืออะไร
โอ้ยแสดงดีมากเลยนะ
โหน้ำตาสั่งได้
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มึงใครอ่ะ
แพ้ปั๊บเหรอ
ตอนนี้มาร์คไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับเดี๋ยวยังไงผมให้น้องโทรกลับนะ
กูถามมึงเป็นใคร
อ่ะ มาร์คมาแล้วมาร์คคนชื่อวีโทรมา
กดวางไปเลยครับ
ไปกินเหล้าไง
ร้องไห้ทำไมวะ
คืนนี้มีเหล้ากัน
มึงบ้าปะเนี่ย แล้วไอ้มาร์คทำไม
ช่างแม่งดิ ช่างหวยมาร์ค
มึง
มันไม่เอากูแล้ว
ชีวิต ฉันก็คงเป็นแบบนั้น ที่คงมีสักวันความรักก็คงต้องมีวันผลัดเปลี่ยน และเธอก็คงได้พบใคร คนที่เธอนั้นพอใจ และฉันคงเป็นอะไรที่เธอไม่ต้องการ
อ้าว มาแล้วพ่อกู เมื่อวานอ่ะอาจารย์สุดสวยถามหามึงด้วย เออเรื่องของอาจารย์เขา ทำไมหน้ามึงเป็นอะไรขนาดนี้เนี่ย
โซมเลยอะ
ไม่สบายอ่ะ แล้วมึงยังฝืนมาอีก เชียร์ตัวร้อนอีก พี่หวา มึงดูเพื่อนมึงดิ
ไม่เอาอะโง่เองก็ต้องฉลาดเองดิ
ปิดเพื่อนมากปิดดีปิดเก่งปิดจนเป็นเรื่องแล้วเป็นไงพอเป็นเรื่องเสร็จพอเรื่องเงียบพวกกูเพิ่งรู้เนี่ย
จริง มึงรู้ปะถ้ากูไม่ได้รีวิวบอกมึงนะไม่มีวันรู้หรอกเรื่องพวกเนี้ย ถามจริงเหอะมึงยังเห็นพวกกูเป็นเพื่อนอยู่ปะวะ ตั้งแต่มึงเลิกกับเมียเก่าจนมึงเอาเมียใหม่นี่มึงจะเลิกกับเมียใหม่อยู่แล้วพวกกูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
เออเอาหน่า มันสำนึกผิดจนไข้มันขึ้นแล้วเนี่ย เขาไปเริงร่ากับแฟนเก่าขนาดนั้นน่ะเพื่อนมึงที่รออ่ะจะไข้ขึ้นก็คงไม่แปลกอ่ะ เออเงียบเหอะพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงเห็นน้องมาร์คกันยังวะ
ทำไมอ่ะ
เจอน้องเขาไหนวะแถวหน้าตึกอ่ะกูเห็นเดินกับใครก็ไม่รู้แต่แม่ง something เหี้ย อุ้ย
ไปไหน
บอลมึงอ่ะ
มึงไปตามเลย
ไปตามมา
ไปเร็ววิ่ง วิ่ง
อะไร
อาร์ตพี่ขออีกชิ้นนึงสิ
อีกแล้ว เดี๋ยวก็บ่นว่าอ้วนอีก เอาไหม เบื่อจะฟังพี่บ่นว่าอ้วนแล้วนะ
มาร์คต้องพาพี่ไป ร้านนั้นนะที่บอกว่าอร่อยอ่ะร้านผัดไทยอ่ะ แต่น่านะ
ก็ได้ นี่ผมว่างนะ
อืม น่ารักอ่ะ น่ารักขนาดนี้ รักตายแน่เลย
หมูปากหวาน อะไร กินไปเลย
ไอ้วี่
ประชดปะ
สวัสดีครับ
ไอ้มาร์คพวกพี่ๆเขาเป็นห่วงมึงกันชิบหาย
ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ พวกพี่เป็นห่วง
เออช่างแม่งเหอะ
คือแบบพูดแบบไม่มอง
พี่มาร์คเหรอ
วีเลย
อืม
ครับใช่ครับเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันนะครับ
มาร์คสนิทกับใครเป็นด้วยเหรอ นี่พี่ต้องตกใจหรือว่าน้อยใจดีอะ
ไม่เอาหน้าพี่
แล้วนี่เป็น
น้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
ไม่ตอบได้ไหมพี่
โอ้ยทำไมเสียงแบบนั้นอะ
ก็บอกไปดิว่าเคยคบกันนะ
โอ๊ยปากสั่นนั้นอะ
หรือว่า กลัวใครไม่พอใจเหรอ
อุ๊ย
โอ๊ย จะทำอย่างนี้ได้ไหม
บ้า ไม่มีหรอก
แล้วนี่ไปไหนกันต่อปะเนี่ย คืนนี้ไปคุยกับพวกพี่หน่อยดิ
อ๋อพอดีผมจะพาพี่แพ็คเดินเล่นแถวเนี้ยครับ
มันไม่ใช่อ่ะ
สัก3-4 ทุ่มก็ค่อยเจอกันก็ได้นี่
พี่
ทำไมอ่ะพี่ก็อยากไปนี่ พี่ก็อยากรู้นะว่ารุ่นพี่ที่บอกว่าสนิทอ่ะ สนิทกันขนาดไหน
คือ ถ้าไม่รบกวนอ่ะผม ไปกับพี่แพ็คได้ไหมครับคืนนี้
เฮ้ย มึงจะโอเคป่าวะไอ้วี กู
แกประชดนะ
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมกับพี่แพ็คเที่ยวแถวนี้แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปหาพี่ก็ได้ครับ
เออ กูยังไม่ได้บอกให้มึงไปไหนเลย มึงก็ไปด้วยกันเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยว ผมกับพี่แพ็คตามไปนะครับ
เออ เฮ้ยไปเรียนก่อนเว้ยพวกแม่งรอเราอยู่ไปเร็ว ไป
ไม่ชอบการที่แบบว่าแบบ ตัวเองรู้สึกแต่แสดงออกมาว่าไม่รู้สึกอะไรอะมันเจ็บนะเว้ย
อืม ไม่รู้สึก
รุ่นพี่มาร์คนี่มีเยอะป่ะ
ก็ที่อยากมาเพราะอยากรู้ไม่ใช่เหรอ จะตามมาด้วยทำไมก็ไม่รู้
อืมไม่เอาไม่ดูสิ ตัวเองก็อยากมาแหละ แต่ไม่มีใครมาด้วยไง
ใครบอกไม่เคยบอกเลย
อืมใครอยากมา อ๋อ ที่ไม่อยากมาก็เพราะว่าไม่อยากไปสินะ พี่เข้าใจมาร์กนะ บางที พี่ก็อยากเป็นเหมือนมาร์กอะ ที่คิดอะไรก็ทำตามความรู้สึกตัวเองแต่พี่ก็
ถ้าพี่ไม่มีอะไรจะเสียนะ พี่คงจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอ่ะ
แล้วนี่มาร์กไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหรอ
ก็นอกจากเสียใจก็ไม่มีแล้วล่ะ
มาดิมาดิพ่อนุ่มมาดิ
มึงกูยังไม่โดน กินเข้าไปด้วยเออกูขอโทษ
อืม
น้องมาร์คมา
มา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 
อ๋อนี่พี่แพ็คนะครับ
ครับ
พี่หวาค่ะ
กล้า แนะนำตัวดิ วี
ตาแดงปะ
อ๋อผมเหนือนะครับ
กินค่ะกินอ่ะช่วยกันช่วยกันอ่ะเปิดให้หน่อยอ่ะ อยากรู้จังเลยว่า
โคตรทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
คบกันมานานหรือยังกับน้อง
ไม่รู้ว่าแบบต้องรู้สึกยังไงต้องแสดงออกยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
เราสนิทกันมาก่อนนะครับ แต่มาคบกันจริงๆก็น่าจะเดือนหรือ2 เดือนนี่แหละ นานแค่ไหนนะเจ้าเด็ก
โอ้ย
สักสองมั้งพี่
โอ้ยเดี๋ยว
2 เดือนนะครับ คบกันมา2 เดือนก็
สองเดือน
ถือว่าคบนะครับแต่บางคนเนี่ย
แต่อัน
ไม่ได้คบเลย
มันบอกว่า1 เดือนผ่านไปไม่ใช่เหรอ
อืม
คนโง่
พูด เจอ
เอาวีวีชวนหน่อย
มึงลืมกูอีกแล้วว่าวี กินด้วยอย่าวาง
เดี๋ยว พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไป
ไปเองได้ ทางนั้นใช่ไหม
ไหวไหมพี่
เฮ้ยรอ
ฮัลโหลไอ้เจมส์
อะไร กูถึงแล้วเนี่ย เร่งกูจัง
เออมึงไปดูพี่แพ็คให้กูดิ แม่งไม่ให้กูเข้าใกล้เลย
มึงห่วงพี่แพ็คเหรอ
เออกูเป็นห่วง ก็พี่แพ็คสำคัญนี่วะ
มันประชดอ่ะ
เอ้า นี่กูเจอพี่แพ็คแล้ว เดี๋ยวกูดูต่อเอง คืนเนี้ยพี่เขาจะนอนกับกู
อ้าว แล้ววินอ่ะ
ก็นอนด้วยกันไง กูไม่เข้าไปแล้วนะเว้ย มึงดูแลตัวเองนะ
เอ้าเชี่ยเดี๋ยวเจมส์
ทิ้งมือ
ฮัลโหล
อืม
เออเดี๋ยวกูกับพี่ว่าไปตามแม่แพนก่อนนะเหมือนมันมาถึงแล้วแต่มันหาตัวไม่เจอ
ไม่เจอ
กูว่าพวกมึงควรคุยกัน ไปไหนพี่
อ๋อ
ทันที
อืม
อยู่เป็นเพื่อนมันหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ
เคลียร์เลย
คิดถึงมึงนะ
พี่
กูคิดถึงมึงจะตายอยู่แล้วมาร์ค
พี่พูดอะไรเนี่ย
อยากพูดมากกว่านี้อีก
เหมือนดีใจ
แต่กูไม่รู้เป็นหาอะไรกูถึงพูดได้แค่นี้ ตอนกูเห็นมึงครั้งแรกนะกูโคตรมีความสุขอะ แต่พอกูเห็นมึงอยู่กับเขาอะกูเสียใจนะเว้ย มึงฟังกูก่อนได้ป่าวะ
แต่มัน
มึงฟังเหตุผลกูก่อน
เหตุผลอะไรพี่
เรื่องของกูกับพลอยอ่ะ
คือการกระทำกับคำพูดอะ คือน้องมันเห็นการกระทำนั้นไปแล้วอะมันคำพูดที่พูดมันก็เลยดูแบบไม่มีน้ำหนัก
ผมยังต้องฟังอีกเหรอ
นี่ไง ต้องฟังอีกเหรอ
มึงเข้าใจผิดอะมาร์ค
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดว่า พี่กับเขาจะเลิกรักกันได้เหรอ
มาร์ค มึงไม่ประชดกูได้ป่าวะ มันไม่มีแล้วเหรอวะคนที่เคยอ้อนกูอะ คนที่ให้กำลังใจกูเวลากูเศร้า คนที่อยู่ข้างๆกูเสมอ มันไม่มีแล้วเหรอวะมาร์ค มันไม่มีแล้วใช่ไหมวะ
มันเคยมีคนโง่ๆแบบนั้นด้วยเหรอ
มาร์ค
พี่มีอะไรจะพูดอีกไหม ผมต้องรีบกลับแล้ว
คือ กูกับพลอยเลิกกันแล้วเว้ย แล้วที่มึงเห็นวันนั้นน่ะ คือพลอยขอจูบสุดท้ายจากกู แล้ว มึงก็น่าจะรู้ดีป่าววะว่าที่ผ่านมากูไม่เคยจากกันด้วยดีสักเท่าไหร่
พี่บอกผมทำไม
มึงเปลี่ยนไปมากนะมาร์ค
ผมเปลี่ยนไปเหรอ ผมไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ก็ตอนที่ผมยังไม่เจอพี่อ่ะ ผมก็เป็นของผมแบบนี้แหละ
แล้วมึงจะว่ายังไงอะ กับเรื่องนี้อะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องของมึงกับกูไงมาร์ค เรื่องของเราอะ กูขอโอกาสมึงอีกสักครั้งได้ป่าวะ
มันไม่บ่อยนะพี่ที่คนคนนึงจะได้รับโอกาสที่สองอ่ะ
มึงโกรธกูมากใช่ไหมมาร์ค มึงรู้สึกยังไงมึงบอกกูได้ไหม
ผมเข้าใจพี่นะ แล้วผมก็ไม่ได้โกรธพี่แล้ว
งั้นกูขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม
เริ่มต้น พี่พูดเหมือนทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายๆอะ
มึงไม่รู้สึกอะไรกับกูแล้วเหรอวะ มึงลืมกูแล้วจริงๆเหรอวะมาร์ค มึงแม่ง
พี่มีอะไรจะพูดไหม เอาให้จบวันนี้นะ
มาร์ค
งั้นผมกลับก่อนนะ
เฮ้ยอย่าไปดิ กูรักมึงมาร์ค กูรักมึงเข้าแล้ว
เอาจริง ตัดจบอีกแล้วเหรอ โคตรสั้นเลยเนี่ย
คือ
ถ้าเขาทำตัวไม่ดีอ่ะมึงก็ไม่ต้องเอา
ก็ต้องรอเกือบอาทิตย์กว่าจะได้ดูเอ้ย
เราเลือกได้เว้ย แล้วคิดว่าสิ่งที่กูทำมันไม่ดี
ใครมาวะ เดี๋ยวกูเดินไปดูแป๊บนึง
อุ้ยคือพวกเราชอบพี่หวีตอนที่มีแฟนมากๆเลยอ่ะยิ่งตอนที่คบกับพี่พลอยนะยิ่งน่ารักเลย
ความรัก ฉัน
ค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับ รีแอค EP 3 ก็ เดี๋ยวจะบอกว่าอย่างแรกคือ มันน้อยเกินไป
ใช่
น้อยแบบน้อยมากๆเลยแบบ คือรอ คือคนดูอ่ะรอมาทั้งอาทิตย์แต่เนาะแต่ก็ได้ดูแค่นี้เองอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็แบบหน่วงมาก
หน่วง
มัน
อืม
เป็นความรู้สึกที่แบบ คือไม่รู้ว่า คือ พี่วีอ่ะแสดงดีมากใช่ไหม
อืม
คือสงสารนะ แต่คือในใจก็คือ สงสารดีไหมเนี่ยคือเข้าใจว่ามันเป็นฟีลแบบ
อืม อืมใช่ก็แบบ ก็พี่วีก็ทำตัวเองอะนะต้องยอมรับอืม
แต่คือมาก็คือใจแข็งมาก
ใช่
ก็เข้าใจแหละถ้าแบบเนาะมาในมุมมาก็คือ ถ้ามาเห็นภาพอย่างนั้น แล้วถ้าเป็นแฟนเราจริงๆก็
อืม อืม
โคตร แบบ
มันก็ต้องพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นอ่ะมันไม่มีใครอยากไปอยู่จุดที่จะทำให้ตัวเองมันต้องเจ็บไปมากกว่าเนี้ยอืม
แบบเสียใจซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ <coughs> ซีรีส์เรื่องนี้คือแบบ นักแสดงอ่ะแสดงดีมากเลยนะ
ใช่
เรื่องงานสายตรงสายตาอ่ะ น้ำตาคือแบบ สั่งได้มาก
อืมใช่เนี่ยไม่รู้ว่าแบบ
คือแบบ
นักแสดงอ่ะได้อ่านแบบ เป็นซีรีส์แบบตัวเต็มเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงแบบเข้าใจความรู้สึกของตัวละครมากๆเลยอ่ะหรือแค่อ่านแค่แบบเฉพาะแบบตอนที่เอามาออกอากาศแค่นั้นอ่ะแต่รู้สึกว่าแบบนักแสดงเข้าใจความรู้สึกของตัวละครจริงๆอ่ะอืมเล่นดีมาก
ใช่เล่นดีมาก อยากให้ทำเป็นตัวเต็มเลย
อืม
คือรู้สึกว่า คือมันดราม่าขนาดเนี้ย คือถ้าได้ลองขยายให้เป็นแบบ แบบตอนยาวๆอ่ะ
ใช่
คนดูก็จะยิ่งอินเข้าไปอีกอ่ะคิดว่าแบบคงอินมากแบบน้ำตาไหลแน่นอนอ่ะคืออันนี้คือแบบกำลังจะไหลละแต่คือมันสั้นแหละเขาจะ
อืม ใช่ อืม
คือแบบกำลังจะ เข้าไปอยู่แบบในนั้นแล้วอ่ะก็คือแบบ
ใช่
มันก็แบบตัดเหลือคือเมื่อกี้จากที่ดูมันคือตอนนึงแค่ประมาณ8นาทีเองอะไรเงี้ย เสียดายมากเนาะ
อืม ใช่แล้วก็ต้องรอไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
กว่าจะได้ดู
พอได้ดูแล้วคือแบบ EP หน้าก็จบแล้ว
ใช่
คือ เส้นเรื่องคือแบบ เห็นแบบ ที่เราลงไปตอนที่แล้วใช่ไหมก็แบบมีคนที่อ่านนิยายก็แบบมาอธิบายให้ฟังว่าตัวละครรู้สึกยังไงกันแน่แบบ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในนิยายบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้เราเข้าใจแบบตัวละครมากขึ้นนี่ก็คิดว่าถ้าทำเป็นตัวเต็มมันก็คงดีมากจริงๆอ่ะ
อืม
คงขยี้ดราม่าคงแบบว่าเป็นซีรีส์ดราม่าที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งนะคะด้วยตัวนักแสดงด้วยด้วยตัวบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ อืม
ก็มีประมาณนี้ <laughs> สำหรับ EP นี้หน่วงมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียก็คงนิ่งมากเพราะว่าเราตั้งใจดูมากๆจริงๆเมื่อกี้คือแบบเครียดมากคือแบบ
นิ่งๆ อืม ใช่
ไม่รู้แบบมันรู้สึกแบบว่าไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีอะไรเงี้ยแบบ
อืม
สงสารก็สงสารนะแต่ก็คือทำตัวเองจริงๆแหละ <laughs> ใช่ไหม
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นตอนจบเนาะว่าเขาจะจบยังไงอืม
ใช่ รอลุ้นตอนจบกัน ก็ <laughs> ประมาณนี้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็เราก็ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูด้วยนะเพราะว่าจากคลิปที่แล้วมีคนบอกว่ามุมกล้องเรามัน
อืม
ทำให้จอละครมันเล็ก
อืม
แบบว่าเล็กกว่าแบบปกติอะไรเงี้ย่
ใช
ให้ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูนะคะแล้วก็ลองเปลี่ยนดูเรื่อยๆนะก็ถ้าแบบมันมีตรงไหนที่ แบบว่ายังไม่โอเคไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ
แล้วก็จะปรับปรุงนะคะ
ใช่แล้วเราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ก็วันนี้ หมด <laughs> จบเท่านี้แล้วกันนะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ช่อง JustPaan ตรงนี้ด้วยนะไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ